สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ ห้าสิบห้า กันแล้วนะครับ เย้โอเคเลยนะครับผม ซึ่งวันที่หนึ่งนะครับก็เป็นการขึ้นเดือนใหม่นะครับ ซึ่งเขาก็จะอัพตัวใหม่มาก น่าจะเป็นน่าจะเป็นทุก ๆ เดือนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเห็นแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็จะมีตัวใหม่มามี หก ดาว เจ็ด ดาวแล้วก็ แปด ดาวนะครับ ก็จะเป็นซึงหงอคง <laughs> แล้วหนอนแล้วหนอนคือมันจะเกาะเมฆไปด้วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดต Ranger ใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเทวดาแมวน้ำ <laughs> น้ำดูยังไงก็เหมือนแมวน้ำ <laughs> นะครับผมวันนี้ก็ล็อกเก็ตแมวน้ำนะครับตัว หก ดาวและ เจ็ด ดาว ส่วน แปด ดาวเนี่ยก็ต้องไปเอ่ออะไรไงคือไปอัปเกรดกันเอาเองอีกทีหนึ่งไม่มีการเปิด Gacha ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิงหงคงนะครับเฮงเจียแล้วก็เทพประยุกต์นะครับผมก็น่ารักมากครับ นี่เลยนะครับอีเวนต์นะครับเพิ่มพลัง Ranger นะครับประจำเดือนมีนาคมนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว แปด ดาวนะครับแล้วก็มีไลอันแล้วก็มี แปด ดาวตัวแมวน้ำ <laughs> นะครับผมแล้วก็มีคาร่ามีซินดี้นะครับผมโอ้โหอะไรนะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหกิจกรรมนี้แจ่มครับขึ้นเดือนใหม่นี้มีกิจกรรมอะไรดีๆเยอะเลยนะครับผมเอานะครับไม่ต้องพูดมากนะครับผม ไอ ดี ไลน์ ด้านบนนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเองนะครับผมก็ add add กันไปได้ถ้ามีที่ว่างนะครับผมก็จะกดรับ add เพื่อนใหม่ๆเข้ามานะครับผมแล้วก็อยากจะฝากเอ่อ Facebook เฟซใหม่ของผมนะครับด้านล่างนี้เลยนะครับชื่อเฟซว่าเทสึยะนาโอกินะครับผมหรือว่าจะเปิดอ่านรายละเอียดใต้คลิปกันก็ได้ นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปด้วยเพราะทุกๆอย่างเนี่ยที่คุณทำกับ channel ผมเนี่ยคือมันจะเป็นกำลังใจให้ผม นะครับก็ตอนนี้ก็ต้องการกำลังใจอย่างมากนะครับท้อเล็กน้อยนะครับตั้งแต่เฟซโดนบินไปนะครับผมก็ไม่ต้องพูดให้มันเศร้ามากมายฮะก็เข้าไปลุ้น Gacha กันเลยดีกว่าเนาะโอเค เอานะครับผมวันนี้ก็มาเปิดแพลตตินัมนะครับห้าตัวบวกหนึ่งตัวได้ห้าดาวถึงเจ็ดดาวนั่นเองก็จะมีตัวใหม่มาด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์เอ่อคูณสอง หกดาวและเจ็ดดาวนะครับแต่ถ้าผมเปิดเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องห้าดาวแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าฉายามึงจะแบบติดคนทนไปเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่กูจะได้เจ็ดดาวกับเขาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับส่วนรหัสของคนอื่นๆเนี่ยที่ฝากให้ผมมาเปิดเนี่ยทั้งสิบ ไอ ดี เนี่ยผมก็ขอเก็บไว้เปิดพรุ่งนี้นะครับอ๋อเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวผมเปิดเสร็จปุ๊บผมก็นอนเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เช้ามีเรียนอะไรประมาณนั้นนะครับผมป่ะเราไปลุ้น Gacha กันเลยดีกว่าเนาะปึ๊บหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับกดตรงนี้อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปเออนี่ต้องใช้สูตรของคนนั้นนะครับเอ่อเปิด F นะครับให้ได้ตัวสามดาวมาก่อนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ค่อยไปเปิดหนึ่งร้อยห้าสิบ Ruby นั่นเองมาเราจะมาลองสูตรนี้กันปั๊บกดข้ามไป อ้าวไม่ได้นะครับกดอีกครั้งไปครับปึ๊บ ปั๊บ สามดาวอ้าวได้หนึ่งดาวนะครับต้องเอาสามดาวนะฮะต้องเอาสามดาวเขาเคยบอกมาอยู่นะครับ อ่าโอเคได้สามดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาแล้วก็มาลุ้นหนึ่งร้อยห้าสิบ Ruby กันนะครับปั๊บ แล้วก็ปึ๊บอ่าโอเคครับไม่ต้องกดข้ามนะครับไม่ต้องกดข้าม แต่อยากข้ามมากเลยอืมอืมอ่าปุ๊บกดปั๊บข้ามแม่งปั๊บเข้าไปโอ้โห โอ้มึงมาทำไมเนี่ยกูมี master ไปแล้วตัวนี้ กูเป็นหกดาวแล้วกูมี master แล้วอะ โอ้โหไม่เห็นดีเลยวะตัวต่อไปครับ ปึ๊บห้าดาวอีกแล้ว ชายาทำไมกูมันติดคงทนอย่างนี้ ห้าดาวอีกแล้ว ตายแล้วมึงบอกคูณสองเนี่ยคูณสองเนี่ยหกดาวและเจ็ดดาวเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะโผล่มาให้กูเห็นเนี่ย เฮ้ยปั๊บปึ๊บ เฮ้ยกูอยากจะกรีดกูอยากจะกรีดนะฮะแต่กรีดไม่ออก โอ้ยตายหาแล้วแม่งห้าดาวอีกแล้วอะตัวต่อไปครับ ปึ๊บ มึงออกหกดาวแล้วเจ็ดดาวให้กูบ้าง โอ้โหเห็นในกลุ่มแม่งเปิดถ่ายรูปมาโชว์กันได้เจ็ดดาวได้ซื้อหงอคงได้ตัวใหม่ ทำไมกูไม่เป็นอย่างนั้น นะครับ ตัวต่อไปครับยังเหลืออีกสองตัวนะครับความหวังยังมีนะครับหนึ่งสองสามฮึบปั๊บเจ็ดดาว กูมี master แล้ว ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า โอ้ยตัวสุดท้ายกูขอเจ็ดดาว หนึ่งสองสามปุ๊บปั๊บอ้าวไม่ติด เฮ้ยจะปุ๊บอ้าวไม่ติดอีกเฮ้ยปั๊บปุ๊บปั๊บเจ็ด กูไม่ได้ตัวใหม่เลยกับเขาเลย